เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2564 ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการครูและบุคลากรกศน.อำเภอวังวิเศษ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภูสนิสาวุฒิเลิศอนันต์ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายนและกรกฎาคม 2564 ดังนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอวังวิเศษ ได้มีการดำเนินงานในการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์และ on hand ทั้ง 5 ตำบล กิจกรรมประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษากศน.ที่กศน.ตำบลทั้ง 5 ตำบล โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล นำนักศึกษากศน.เข้าร่วมแข่งขันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์กศน. Challenge โครงการอบรมเสริมสร้างความรู้สู้ภัยโควิด -19 งานการศึกษาต่อเนื่อง โครงการทักษะชีวิต ดำเนิน กิจกรรมการให้ความรู้การทำเจลแอลกอฮอล์และรณรงค์ประชาสัมพันธ์ภายใต้กศน.ห่วงใยต้านภัยโควิด โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ในการป้องกันโรคโควิด -19 และการใช้ชีวิตในยุค New Normal โครงการเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรเพื่อสุขภาพต้านภัยโควิด -19 โครงการศูนย์ฝึกอาชีพกลุ่มสนใจมีกิจกรรมดังนี้ การทำสบู่เหลว การทำน้ำยาล้างจาน การขยายพันธุ์พืชต้านภัยโควิด -19 การทำน้ำยาปรับผ้านุ่ม การทำเจลล้างมือ โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาการทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ จากกิจกรรม DIY สายคล้องแมส โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรการค้าขาย งานการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์และบริการสื่อ กิจกรรมพิเศษ 1. โครงการอบรมหลักสูตรจิตอาสาบุคลากรกศน.ตรังผ่านระบบ Microsoft Teams 2. ลงพื้นที่เยี่ยมเครือข่ายโครงการป่าชุมชนบ้านสายใหญ่ตำบลอ่าวตงเพื่อประสานงาน 3. บุคลากรเข้าร่วมโครงการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง กศน.ห่วงใยต้านภัยโควิด -19 4. ร่วมประชุมประจำเดือนหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ 5. ได้นำแอลกอฮอล์เจลชนิดพกพามอบให้สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง 6. บุคลากรเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากรด้านส่งเสริมการอ่านออนไลน์ 7. บุคลากรร่วมกันทำกิจกรรมโครงการปลูกป่าและบำรุงรักษาโดยการปลูกต้นไม้ ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอวังวิเศษ 8. ร่วมโครงการขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดตรังประจำปี 2564 9. ร่วมแสดงความยินดีและต้อนรับนางสาวพนิดาพุ่มขำศึกษานิเทศชำนาญการ ในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่งณสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง และนายอนันต์ศรีรามครูชำนาญการย้ายไปดำรงตำแหน่งณกศน.อำเภอนาโยง สวัสดีค่ะ